อ้าวไอ้โจ๊กลูกรัก
เอาพ่อมาพอดีเลยอ่ะงั้นพาพวกเราสองคนกลับไปด้วยหน่อยสิพ่อ พ่อ พ่อครับ พ่อ
ฮะ ฮะ เออ เออน้อง น้องคนสวยน้องสวยมากเลยครับทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะครับน้องคนสวย
นี่พ่อคนเนี้ยแฟนผม
ฮะแฟนแกสภาพหน้าตาอย่างแกเนี่ยนะจะมีแฟนสวยได้ขนาดนี้ เออเอางี้ไหมล่ะลูกชาย แกยกแฟนแกให้พ่อดีกว่า
นี่พ่อพ่อพูดจาแบบนี้ได้ไงเนี่ยฮะ
โอ้โจ๊กลูกรักน้องเขาสวยและน่ารักขนาดนี้ไม่คู่ควรกับแกหรอกนะแกดูแลเขาไม่ได้หรอก ให้พ่อดีกว่ายกให้พ่อเดี๋ยวพ่อไปดูแลต่อเองพ่อเนี่ยมีประสบการณ์เยอะ
นี่พ่อพ่อเลิกพูดเลยแล้วก็พาพวกเราสองคนกลับบ้านได้แล้วปะ
เฮ้ยเดี๋ยว แกจะขึ้นก่อนได้ไงวะแกเป็นผู้ชายต้องรู้จักเสียสละให้ผู้หญิงขึ้นก่อนสิเออเดี๋ยวผู้หญิงเขาซ้อนท้ายสุดมันมันอันตรายมันไม่ปลอดภัยสำหรับเขาเพราะฉะนั้นการที่ปลอดภัยที่สุดน้องเขาต้องนั่งตรงกลางแล้วแกนั่งข้างหลังสุดโอเคไหม
ได้ครับผมพ่อ
มา
ขึ้นรถเลย ทางดีๆนะ เอาพ่อเดี๋ยวก่อนผมยังไม่ได้ขึ้นพ่อ
แกไม่ต้องมาหรอกเดี๋ยวพ่อส่งการ์ดเชิญไปให้อย่าลืมมางานแต่งพ่อนะโอเค
ไอ้ ไอ้พ่อเอ้ยเอ้ย เสด็จพ่อครับสองคนนี้แฟนผมเองครับ
ป้าติโท นี่แกช่วยแหกตาดูสภาพบ้านเราก่อนได้ไหม ลำพังคนเดียวเนี่ยก็จะเลี้ยงไม่ไหวอยู่แล้วนี่แกจะเอาเมียทั้งสองคนเลยหรือ
อ๋อเปล่าครับพ่อแต่คนเราอ่ะมันก็ต้องมีตัวเลือกหน่อยไหมผมก็เลยเอากลับมาให้พ่อเลือกไงว่าเอาคนไหนดี
เออ อืม แล้วพวกหนูสองคนอยากให้ฝั่งเราเตรียมอะไรไว้บ้างเลยจ๊ะ
อ๋อ หนูก็ไม่ขออะไรมากหรอกค่ะ หนูแค่ขอมีบ้าน มีรถ แล้วก็ค่าสินสอดอีกห้าแสนก็พอ
โอ้ย ลุงให้ไม่ได้หรอกจ้ะ หนูอ่ะผอมก็ผอมแถมยังท้องอีกด้วยเนี่ย ใช่ของลูกลุงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ลุงให้ไม่ไหวหรอกหนูกลับไปเถอะนะ
โถเอ้ย ขอแค่นี้ก็ให้ไม่ได้ ดูซิว่าจะมีลูกสาวบ้านไหนมาแต่งงานกับลูกชายลุงอะ
แล้วหนูล่ะจ๊ะ
หนูไม่ต้องการอะไรเลยอะค่ะ หนูขอแค่ลุงอะยอมให้ลูกชายของลุงอะไปขึ้นเขยที่บ้านหนูก็พอละค่ะ
ผมว่ามันก็โอเคนะครับพ่อฝั่งเราไม่ได้เสียหายอะไรเลยผมไปได้ครับ
จะบ้าเหรอไม่ได้ นี่แกเป็นลูกชายคนเดียวของบ้านหลังนี้เลยนะแกจะไปไม่ได้ พ่อว่า เดี๋ยวพ่อไปแทนดีกว่า หนูโอเคไหมจ๊ะ
โอเคค่ะ
โอเคงั้นเราไปกันเลยนะ
พ่อ นั่นแฟนผมนะ
เอานะลูกอะยังหนุ่มยังแน่นไว้ค่อยหาใหม่ก็ได้แล้วอย่าลืมให้อาหารหมูด้วยล่ะเราต้องใช้ตอนงานแต่งของพ่อกับนางหนูคนนี้พ่อไปละ
กูไม่มีพ่ออย่างมึงเว้ยทีเนี้ยอยู่ด้วยไม่ต้องมีพ่ออย่างจมูกโตของมึง ไปเลยนะไปตุยเลยนะต้องมา